อัสสลามุอะลัยกุมชาวซานองฮาลองชิลกลับมาพบกับเราอีกครั้งในบริบทที่มันแตกต่างไปวันนี้บางเฮดแม่งมาแบบว่าไม่ทันตั้งตัวผมก็เลยไม่มีอะไรจะเตรียมเลยหมาก็เข้ามาในบ้านเนี่ยต้องล้างน้ำดินเพิ่งจะเสร็จแล้วลูกบางเฮดก็มาวุ่นวายกันไปหมดเลยภรรยาผมทำกับข้าวก็ต้องเตรียม3วันกว่าจะทำได้ผมก็เลยเฮ้ยแก้ไขยังไงดีวะพอดีมีนิยีบางยีอ่ะเขาส่งซอสน้ำแดงที่เขาใช้ทำข้าวเนื้อแดงข้าวไก่แดงข้าวอะไรเนี่ยแต่ว่าเนี่ยเขาเคลมเลยว่าเป็นอิสลามที่ happy
อิสลามทานได้
อิสลามทานได้หน้ามึงดิอิสลาม happy เจ้าแรกเลยเป็นซอสน้ำแดงแบบเนี้ยวันนี้เราก็เลยจะมาทำไก่ผัดซอสน้ำแดงกับบริบทที่มัน happy ดูดิบรรยากาศบ้านผมนะที่บ้านผมนี่อยู่คลอง13ไก่ซอสผัดซอสน้ำแดงเดี๋ยวเราตั้งกระทะก่อนเลยเพราะว่าลูกเฮ็ดงอแงมากเลยนะดูดิ2-3คนกูยังไม่มีสักคนเลยเฮ็ดเลยผมใส่ไก่ไปก่อนนะเพราะว่าไก่ยังอยู่ในน้ำแข็งอยู่แต่ล้างแล้วล้างก่อนที่จะแช่มันเป็นไก่บดผมจะทำไก่ผัดซอสน้ำแดงแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขามีอันนี้มาให้แพ็คง่ายๆเลยอันนี้มาอุ่นไว้อันนี้ไม่เกี่ยวนะสิ่งที่เขาจะเสนอก็คือไอ้ชุดเนี่ย
ใช่ไหม
ไม่ใช่อันนั้นแก๊สกระป๋องไอ้เฮ็ดมึงอย่ามาตลกไอ้ชุดเนี่ย199เนี่ย199 ใช่199แล้วกินได้นานด้วยกินได้นานด้วยไปดูในเพจได้นะเขาเคลมเลยว่าเป็นเจ้าแรก
199
ไก่มันเริ่มสุกแล้วบอกลูกๆบอกภรรยานะว่ารออีกนิดเดียวพ่อครัวหัวป่ากำลังจะเสร็จแล้วกัดจับหูกระทะไว้ให้หน่อยคุณพัดกำลังใจนี่ช่วยกันสิลูกช่วยกันมาไม่บอกไม่กล่าวมันก็ต้องได้อารมณ์แบบนี้แหละวันนี้เรามีน้ำซอสซอสน้ำดำไม่ได้ใส่เพราะว่าเราจะคั่วให้แห้งช่วงนี้ลีนไงเฮ็ดลีนป่ะ
อันนี้ไม่ได้ใส่น้ำมันเลยใช่ปะ ลีน
ลีนดิเรามีซอสน้ำแดงซอสมีร็อกฮาลาล by เมสฟู้ดเจ้าเดียวกับฮาลาลทะเลดองอ่ะลองเดี๋ยวเฮ็ดขึ้นเพจให้เขาเลยนะเดี๋ยวลองจะชิมรสชาติว่ารสชาติเขาเป็นแบบไหนนี่ใส่ไปเลย
อ๋อ อ่า
เฮ้ยเขาบอกว่าเคลมเลยว่าเป็นเจ้าแรกมุสลิมที่ทำซอสน้ำแดงแบบสำเร็จรูปขายจริงๆอ่ะมันราดได้เลยไม่ต้องขึ้นไฟก็ได้แต่ผมอ่ะจะให้มันหอมๆหน่อยเดี๋ยวขอชิมนิดนึงว่ารสชาติเขาเป็นแบบไหน
เป็นไงหวานไหม
ไม่หวานแหลมชัดมากเลยชัดปะ
เฮ้ยได้เว้ย
เร่งด่วนไปอาหารแบบเหลาอ่ะอยากกินเร่งด่วนแบบเหลา อ๋อก็มาเร่งด่วนนี่ไม่ได้มาบอกอะไรกันก่อนล่ะสวยอยู่นะแล้วรสชาติดีด้วยหอม
รสชาติดีรสชาติดี
หอมเลยเด่นๆเลยคือหอมแล้วรสชาติกลมกล่อมเปรี้ยวหวานเค็มยันกัน happy เลยซอสน้ำแดงเฮ็ดมันขึ้นให้เขาด้วยนะเจ้าของเดียวกับฮาลาลทะเลดองเดี๋ยวผมจะทำอีกหนึ่งเมนูคือไข่ดาวราดซอสน้ำแดงวันนี้ครอบครัวเข้ามาหลายคนเราก็เลยต้องทำอีกหนึ่งเมนูก็คือไข่ดาวแต่ไข่ดาวเนี่ยเราจะเป็นไข่ดาวเทฟลอนแล้วก็ราดซอสน้ำแดงไข่ดาวเช้าๆนะกินเหมือนแบบว่าอรุณสวัสดิ์อะ morning เป็น morning อันนี้ไข่ค่อนข้างสดเลยนะถ้าไข่สดๆไข่สดๆจะดูมันจะเป็นวุ้นมันจะไม่เหลวพอป่ะอันนี้ความสุกกำลังดีป่ะพอป่ะกัดอันนี้กินป่ะ
ได้
โอเคเอาเป็นตัว A นี่ตัว A นี่จบละวันนี้เมนูเราช่วงเช้า happy เลยว่ะไปหาตามกันได้นะปักหมุดให้เขาด้วยนี่ยีบางยีจ้ะนี่เคสเร่งด่วนก็อย่างนี้นิดนึงแหละจ้ะโอเคแล้วเจอกันเซอร์นองฮาลองชิล happy happy ฮะเปิดมาเปิดอ้าวเฮ้ย happy happy ปิดอีกทีเฮ้ยเปิดมาเปิดมาเฮ้ยอ้าว happy happy ซอสน้ำแดงตามได้จ้ะ